สวัสดีครับลูกพระธรรมลูกคุณครูแม่ใหญ่ทั่วโลกนะครับวันนี้ผมมาเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมกันใจใสใสแผ่เมตตานะครับจากเช้าวันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกท่านได้เห็นจากข่าวที่ออกไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ ผมก็คิดว่าพลังที่เราจะมารวมกันนับล้านนะครับเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อแผ่เมตตานะครับให้กับสิ่งที่มันไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะฮะให้มันหายไปนะครับหลวงพ่อมีความหมายต่อเรามากครับถ้าไม่มีหลวงพ่อก็ไม่มีเรานะครับหลวงพ่อเปียบประดุจเหมือนแสงสว่างให้กับชาวโลก สันติสุขของโลกจะเกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนนั่งขัดสมาธิแล้วก็นั่งตึกนึกถึงศูนย์กลางกายนะครับสิ่งเหล่านี้จะหายไปหมดเลยครับถ้าเกิดมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะครับก็เร,เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่นั่งดูอยู่ว่าถ้าท่านเดินทางมาได้เดินทางมาร่วมกันปฏิบัติธรรมกับระผมนะครับนะกับพี่น้องของเราอีกจํานวนมากนะครับ ยิ่งมากันได้ทั้งประเทศก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ่เริ่มตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มาลือนี้มามากันให้หมดนะครับเราไม่ต้องรอนะฮะเรื่องพรุ่งนี้คราวนี้คงไม่ต้องรอแล้วครับนะครับเ,เรียนเชิญมาปฏิบัติธรรมครั้งใหญ่ของเรานะครับเพื่อให้พลังแห่งสันนิษมันเกิดขึ้นนะครับนำความสันนิษสุขมาสู่ประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เรื่องที่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เ็นเรื่องที่มองข้ามไปได้เป็นที่ประจักษ์ให้หลวงพ่อเรา,เาท่านได้รับความยุติธรรมให้พ้นมนทินจากที่ถูกใส่ร้ายอันนี้สงผลบุญที่เรามาร่วมกันนะครับเป็นจำนวนล้านนะครับก็จะทำให้เราอยู่ในวงบุญของพระเด็จบ,บุญพ่อนะครับทุกภพทุกชาติไปนะครับตราบจนถึงวันถึงที่สุดแห่งธรรมครับ เรียนเชิญนะครับผมจะรอคอยทุกท่านอยู่